พี่อาลีเขาว่าอะไรครับ เขาว่าอะไรอ่ะ เขาว่าอะไรพี่หนุ่ม
เขาบอกว่าคะแนนแบบทำไมเอียงไปทางแดงทั้งสองไฟต์เลยน้ำเงินแพ้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือทำไมต้องเอียงไปทางแดงมากกว่าด้วย
แล้วก็ไม่ประกาศ แล้วไม่ประกาศคะแนนด้วย
ใช่แล้วก็ประกาศคะแนนช้าติดใจที่ว่าทำไมน้ำเงิน มี สี่สิบแปด เสียงหนึ่งทั้งที่น้ำเงินก็ทำได้มาตลอดแต่มี สี่สิบแปด เสียงหนึ่งแต่แดงอ่ะ สี่สิบเก้า สองเสียง